สวัสดีครับบ่าวมุกดาหารคือเก่าคือเดิมนะครับอยู่
โอ้ ได้ตัวบักใหญ่หนึ่งบาทเลย
ไป
อยู่ที่เดิมนะครับมื้อนี้ก็อยู่หลัง หลังบ้านตัวเองเลยเนาะมันมีบ่อกุ้ง
ไม่เอามาให้บ่อันนั้น อันนี้เป้น่ะ
มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องตกกุ้งคือเก่ามื้อนี้ก็ดีเนาะ
เอาเอาเพื่อนออก
อ่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาทยอยกันมาแหละครับ ลูกค้าตอนนี้
เอา
อ่าผู้หาเสียงอะโตะ สิทายเอาได้เนี่ย ง่ายนั่นไง ลูกค้าเขา อยู่ฝั่งพูน มันยังมาเนี่ย
น่ารักครบชั่วโมงก็บอก
ดึงบ่ขึ้นมันตัวใหญ่หลายดึงบ่ขึ้นนะท่าน ลงไปขี่เอารถ มันบ่อยากขึ้นนะ สนเข้ามันขี่ขึ้นมาเลย
กินได้เจ็บม่วง
ตัวใหญ่หลายดึงบ่ขึ้น <laughs> พดจอดจอดอยู่อัน เขาเอิ้นอิหยังก็ ฟอกอากาศเนี่ยเนาะเครื่องฟอกอากาศ ออกซิเจน
เขาอยากก็กินแกงม่วง คนเขาอยากหิวนอนหรือว่าเอาเหี้ยได้นางหิวนอนแล้วจ้ะ
อ้าวเจอไปแล้วหนึ่งตัวสดสดร้อนร้อน
ลงไป
อันนี้
ได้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 เร็ว
ได้แล้วได้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้กล้ามมันใหญ่แท้
โอ้ยลั่นลั่นลั่น
ระวังเด้อมันปล่อยกามก่อนเด้อนั่นนะ
มันสลัดกล้ามบ่ได้เด้อนะ ถือกล้ามพอดี
น้ำหมักโม่ไม่แช่ได้ทำแข็ง
ติงตองติงตองตัวโต ตัวโตโต
โม่ไม่แช่นะ
เอามาเลี้ยงตัวทำบีแข็งอย่างเอามาตกเป็นอะไรเหรอมันใหญ่อยู่บ่เหรอ กุ้งพันธุ์ใหญ่บ่กุ้ง สายพันธุ์มัน
ตามแขน
แม่นบ่ อันเขาสตาร์ฟเด้อกุ้งหยังอะกุ้งมังกรอันมาเลเซียบ่
ทะเล
เขาสตาร์ฟเด้อโอ้ตัวใหญ่แท้พวกกิโลพุ่นละ
เอ็นทำ
ซับแขนก็มี
อยู่น้ำโขง
หวานปานหมาถึงนกเขาเนาะ
เอ็นทำไม้ไผ่นี่
เมื่อย
ลูกไม้มันหิวมันก็พอกินแล้วเปล่า
แมวแมวอย่าไปแม่อย่าไปตันทางยันมียันมีลูกยันมีไปไปมากินข้าวสาวมามาแมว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 
<laughs> เห็นว่าโตสั่นทั้งหมดเอาย้อนใส่ปากมันบ่เก๋แต่มันเข้าฟังน่ะมัน มันบ่ค่อย มันอาจจะยังบ่แข็งแรง ออกซิเจนบ่ถึงมันมันก็ขึ้นมาริมฝั่ง
มันกิน
บ่กิน
บ่ได้หลายตัวนะ
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
แมวก็กิน
ยังหาอันทำเลหม่องใดหม่เหมาะว่าซั่นย่างซะก่อนว่าซั่น
มันมีตัวน้อยๆนะเพราะผมบ่มาขาย
ย่างรอหาหม่องมัน
ช่วงแรงๆเนี่ยมันสิ
แม่นตัวว่าเพิ่นเอาลงหลายเด้มัน ลงหลายเติบอยู่เด้อ
น้ำทะเลปลอม
เมื่อวานเด็กถึงยังไงตอนแรง
สีว่าแม่น้ำทะเลเขียวลึกลื่นอยู่
ๆได้สุด
บ่นะถ่ายคลิป
ท้ายคลิป
เอาก็เลยสามนาทีอีกแล้วสั่นพูนโอ้ทั้งฝุ่นมันมันมันทั้งฝุ่นมัน ตัวโตมาก เท่าแขนเด็กเนี่ย
แล้วได้หลายตัวเลยได้แหละ
อืม
คุณแล้วใส่ตะกะ
น้อยจมสิเบิดเวลาแล้วนะวะ
แล้วเอาชั่วโมงกันมา
สามชั่วโมง
เดี๋ยวแต่คงบ่เบิดแล้วถึงขอเพราะว่าเราเห็นเทตัวก่อน
อืมน้อยไก่สิเบิดเวลาแล้ว
นี่แต่ผู้หญิงตกได้ ผู้ชายต้องแต่งหน้าทาตาเป็นกระเทยเด้มันอยากสิกินคือกันเนี่ยเนาะ
มันเด่นจะคือบ่ถือแล้วไปใส่น่ะ
ให้เขาหลง ให้กุ้งมันหลงว่าเป็นผู้หญิงนะ
อืม
เน่น
ให้มันได้ซะก่อน
มาทางผีเป็นไร มองเพิ่นเอาลงใหม่ๆดิ เน่นมองเอาลงใหม่ๆนะนี่ นางทั้งผี ทั้งผีมันต้องถุงมันยังบ่ไปมันบ่ใส่
ผู้ใดกองก้นตดตกนั่นจะตดเซนกุ้งเด้อ กุ้งสิบ่กินเบ็ด
มันสิได้เป็นครึ่งโลแล้ว
น้อยแล้ว เรา
ไปครึ่งโล
พวกอันเสียเงินสามร้อยเขาได้เท่าใดเขาเอาเลยบ่ต้องสั่ง
แม่น
พวกห้าสิบบาทต้องสั่งกิโลเอง โอ้ยห้ามกับผมงอกแล้วเฮ็ดได้บ่ ลบออกบ่
โลกแห่งขึ้นเด้อ
เพราะว่ามันเป็นกับเซลได้หาแนวละหาแนวกินไว้ลูกแล้วยับเราระงับงอกไว้นะ
งอก
หาเก็บ
ย่อมขาวโลด
หาเก็บใส่งับงอกไว้
จังบ่เห็นงอกอะ
มันจะสิกินเป็นกับเซลผิวเลย
ขึ้นมาเป็นสีดำนะย้อมดำ
อืม
อ่าบ่ติดเลย
เหยาะแล้วบ่เหยาะ
ดึงแล้วยาบ่ติด อะโตะไม้โตะไม
มันเป็นกับเม็ดสีไดเม็ดสีผม
้
เออดึงออก
มันไม่กินก็โตะใหม่
นี่อย่างหล่นได้เตรียมไอ้หนวดนี่
มันบ่ได้เกี่ยวกับขึ้นนั่นแหละตอน บอกไปสั่นแหละ
อ่าเป็น อ่าเห็นก็